นี่นะครับผมจะมาสร้าง Skibidi Yes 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 อะไรเนี่ยแหละ ที่เป็นชักโครกกับกล้อง อันดับแรกเลย ตัวกล้องเนี่ย เอาตัวเมลอนมาหรือตัวอะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ชุดให้มันที่เป็นสูท เอออันนี้ไม่ใช่ อันนี้บูท เอาลบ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 ไปลบไป นี่ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่ ลบออกลบออก เออ เอาอันนี้ไม่ออกอีก เออ นี่แหละ เรียบร้อย หลังจากได้ตรงนี้เสร็จ ก็ อ่า มาในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็เอาตัวเซนเซอร์เนี่ย ขยายใหญ่เลย ขยายใหญ่ให้แบบว่า เอยใหญ่ๆเกินตัวของหัวนะ ให้มันเล็กเท่าๆกัน เออ เนี่ยประมาณเนี้ยได้ นี่ประมาณเนี้ย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ปรับไปตัวของส่วนเลเซอร์เนี่ย ให้กลายเป็น set layer ให้มันเป็นอย่างนี้ เออ โอเค เรียบร้อย หลังจากได้เนี่ย ก็เอาเชือก เชือกแข็งๆเนี่ย เอามาติดตรงหัว โอเค ได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะได้ตัวนี้ ตัวกล้องเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่ได้มาแล้ว โอเค ตัวนี้ลบไป จากนั้นก็เสร็จแล้ว ลบไป ต่อไปก็ชักโครก ชักโครกเนี่ย ส่วนอันแรกเลย อันนี้ เอาอันนี้มาสาม อันนี้มาหนึ่ง โอเค ทั้งหมดเนี่ย ปรับให้ อืม กลายเป็นไม่แตก โอเค เอา เอา ไม่แตกอันนี้เฉยเลย เออ เอาใหม่ เอาใหม่ อันนี้ต้องปรับทีละอันแน่เลย อ่ะ เนี่ยสาม โอเค แล้วก็ถ้วย หนึ่ง โอเค จากนั้นเนี่ย ก็ทำเป็นทรงนี้ แล้วก็ฟรีซไว้ เดี๋ยวปรับขนาดทีหลัง ส่วนอันนี้เนี่ย ก็เอาไว้ด้านบน โอเค เรียบร้อย เอ๊ะ หรือเปล่า เออ ต้องขยับขึ้นมาหน่อย หลังจากได้ตรงส่วนนี้แล้วเนี่ย อืม เหมือนจะเล็กไปนะเนี่ย อ่ะ ปรับขนาดเลยแล้วกัน ไม่ไหว มองยาก ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็ปรับเหมือนกัน เออ แค่นี้ เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ย ก็ ลงมาประมาณนี้ โอเค เอาลืมฟีด เอาใหม่ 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 โอเค ฟีดไว้ก่อนเลย โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ย เออ ใช่หรือเปล่าเนี่ย นี่ต้องเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวนะ อ่า อ๋อ เนี่ย เอาเนี่ยหันกลับด้าน แล้วก็วางไว้นี่ ให้มันแบบว่า เอ่อ มีรูปทรงขึ้นมานิดนึง อ่ะ เรียบร้อย ทำให้เท่ากันด้วย โอเค แล้วก็ฟีด หลังจากนั้นเนี่ย ก็ถ้วย แต่ set layer ไว้ ว่าเป็นนี่ อันสุดท้าย ห้ามซ่อน เอ่อ ไอตัวที่จับ อ่ะ โอเค เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ นี่นี่นี่ ต้องอย่างนี้ นี่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เอ้ย อันนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเนี่ย แต่นี้เนี่ย ต้องปรับข้างๆ มันเล็กลงมาหน่อย โอเค ประมาณเนี้ย อันนี้ก็ อัน อันนี้ฟรีแล้ว เอ้ย อันนี้ยังนี่หว่า เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ติด เรียบร้อย เออ โอเค มานี่ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็ เออ เอาไงดี เออ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็ลบทิ้งไปเลย เกินมาหนึ่ง สรุปแล้ว ใช้จานแค่สอง ใช้ถ้วยหนึ่ง ใช้แก้วหนึ่ง แค่นั้นแหละ แล้วจากนั้นก็ เอ่อ คุม แล้วก็กด จากนั้นก็เอาเป็น เอ่อ parent ก็คือรวม แล้วมันจะกลายเป็นชิ้นเดียวกัน อ่ะ เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน อ้าว ยังเหรอ เอายังไม่ได้ ยังไม่ใช่ชิ้นเดียวกันนะดิ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้น่าจะใช่แล้วตอนเนี้ย อ่ะลองดู ปึ๊บ อ้าว เอ่อ อ่ะเดี๋ยว save ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว copy ไว้ก่อน โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เนี่ยลอง unfreeze นี่ไง ได้แล้ว ได้ชักโครกแล้ว โอเค ถ้างั้นอันนี้ก็เรียบร้อย ต่อไปเนี่ย ก็วัดไซส์ อ่ะ วัดไซส์ให้มันใหญ่ เอ่อ ใหญ่พอที่จะนั่งได้ พอนี้มันเล็กเกิน โอเค ประมาณนี้ได้ไหมเนี่ย อ่า ได้ไหมเนี่ย โอ้ใหญ่ไปใหญ่ไป ใหญ่เกิน เอาใหม่ เอาไม่ใช่จาฟลิป เอ่อ resize แล้วก็ให้เล็กลงมา นี่ พอที่จะนั่งได้ แค่นี้แหละ หลังจากได้ชักโครกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ย copy ไว้ก่อน เดี๋ยวเผลอทำผิดพลาด copy โอเค ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะ เอ่อ ตัดส่วนของ ตัวเมลอนเนี่ย ให้เหลือแต่ส่วนบนไม่มีแขน เพื่อที่จะได้เหมือนกับใน เอ่อ มีม เอาล่ะ หลังจากได้ในส่วนนี้แล้วเนี่ย ก็ให้ทำการ เอ่อ เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เนี่ย อืม ให้มาวางตรงนี้ อ้าว นี่ เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็ให้ เอ่อ ทำการ รวมตรงนี้ ไม่ไม่ไม่ แค่ส่วนเดียวพอ นี่ แค่นี้ แล้วก็ทำการ กดรวม รวมกันไหม นี่ไง ตอนนี้ก็รวมกันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะได้ Skibidi แล้ว อ่า เดี๋ยว ลองฮิวกัน เมื่อกี้กระดูกหัก เออ เป็นไงบ้าง โอ้โห ดิ้นเลย ดิ้นเลย ถ้างั้นอ่ะ กระดูกหักก็ดีแล้ว อ้าว อ้าว โอเค เค ถ้างั้นก็ กระดูกหักไปดีละ อ้าว เฮ้ย ไม่ใช่อย่างงี้ดิ อ้าว จะให้กระดูกหักกลายเป็นคอหักเฉยเลย อ้าว จากจะให้ส่วนนั้น ส่วนนี้หัก เหยียบเลย เละ เละ เละหมด อ้าว เยี่ยมเลย โอเค ลบทิ้ง ก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละ